เช็ดตัวก่อนนะคุณ
เอาเลือดออกไปจากแขน
รอใจเย็น
เอาไป
ตาฝาดไปแล้ว เช็ดตัวให้คุณ แล้วนี่มันก็น้ำไม่ใช่เลือด
เลือดไม่เอาไม่เอาเลือด
ตาฝาดไปแล้วคุณออส
ไม่ ไม่อะ แกเป็นใคร แกมาที่นี่ทำไม
ตาฝาดไปเอง
นี่ไงมองไม่เห็นเหรอเอามันออกไปเอามันออกไปดูสิดูนี่ไงเอามันออกไปฉันกลัวกลัวเอามันออกไป
คุณเป็นอะไรอ่ะ นี่
ฉันกลัว คุณแม่ คุณแม่
เกิดอะไรขึ้นอ่ะคุณ
ไม่รู้ดิ ไปหมดเลยอ่ะ
ว้ายสวยแล้ว
ทำไม
ฉันลืมไปว่าวันนี้ฉันมีงานอีเวนต์ ทีมงานโทรมา
แล้วจะไปไหนเนี่ย
คุณลุยไปก่อนนะยังไงฉันก็ต้องไปงานนี้ฉันเทไม่ได้ฉันไปแล้วนะ
ไม่ได้งานนี้ไม่สำเร็จเลยนะ
ฮัลโหลค่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยลูกแม่กลัวมากมันจะฆ่าแม่มันจะฆ่าแม่ พ่ออยู่ในห้องพ่ออยู่ในห้อง
ไปดูพ่อ ฝากพ่อด้วย
แม่กลัว มันจะฆ่าแม่ลูกมันจะฆ่าแม่
คุณไม่เห็นนักรบโบราณคนเดิมอีกแล้วเหรอคะ
ไม่ แม่ไม่ได้เข้าใจผิดนะ มันมีตัวตนจริงๆแม่เห็นมันมา มันจะฆ่าแม่เข็มมันจะฆ่าแม่มันบีบคอแม่แม่กลัว
คุณแม่คะคุณแม่ คุณพ่อเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นไรลูก ก็แม่เขาเป็นอะไรไม่รู้อ่ะใจการทุบหัวพ่อดีนะหัวไม่แตก
พระก็มี แล้วผีในเมืองเข้ามาได้ยังไงอะ
ลูกสองคนมีความลับที่ปิดบังแม่อยู่ใช่ไหม บอกแม่มาสิ บอกแม่มาเดี๋ยวนี้นะบอกแม่มาสิแม่กลัว แม่มันมาแล้วลูก
เกิดอะไรขึ้นครับ มีอะไรให้ผมช่วยไหม
พี่ขิม พี่ขิมไปดูแลแม่ก่อนนะ
แข็มระวังตัวเองนะลูก
อย่านะอย่าทำลายคนที่ไม่เกี่ยวข้องกับความแค้นของคุณเลยในเมือง ในเมือง
เฮ้ย เอาไงดีวะ เฮ้ย ข้าทำอะไรมันไม่ได้
เจ้าจงรับไว้ ของขลังชิ้นนี้ ไม่ใช่ของขลังธรรมดา ข้าได้ลงอักขระเลขยันต์โบราณล้านนาเอาไว้ จงเก็บมันติดตัวให้ดี อีกไม่นาน มันจะช่วยชีวิตเจ้า